เอาเรียนเส้นหมอลำไฟยิ่งเด้อ เอาเรียนเส้นอันอาการยังไงมาบอกพี่น้องกันนะ เอาเพ่นนภาอัน ฟ้าสะอื่นมากกันนะละ ปาด เขาลงมาสนามสี่มือเส้นวาสนาเพิ่มหลายใช่ไหม อ่ะมื้อนี้ มีง้อตัวผู้ก็ต้องมีง้อตัวแม่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ในห้อยจูงง้อตัวแม่ขึ้นมาสู่ก็ข่อยก็ได้ สวดสวดตอนรับ เพ็ญนภาฟ้าสะอื้นมื้อนี้ มาได้คาบหมอลำสาวก่อนซิ่ง เอาอีหลาเอาว่าสู่พี่น้องฟัง เอา ขึ้นห่านเฮาเป็นสู่กันเด้มันสิไม่ยอมแพ้ไปไหนเด้ เอา ข่อยกับตัวงัวตัวผู้ เจ้ากับควายตัวแม่วันนี้มาสู่ใส่กันดู
คือวางสั่น
เขาไผสิถูกเขาไผสิแหลม
หวัดดีหลายๆค่ะหวัดดีแห้งๆพร้อม <laughs> ว่าจังไดล่ะบาด
ว่าได้กะว่าสิทำนองได้กะว่าทำธนาเจ้าสิลำ เอาสู่ไว้สู่กันได้มื้อนี้เอา ว่ากันเดือก่อนเด้ สิร้องก็ร้องเพลงกันเล่นกันยังมันดีก็ยัดขึ้นมา เออลองใส่แก้นเลย สวดไทยลาเพ่นนภาฟ้าสะอื่นได้พี่น้อง เฮากับสร้างสรรค์ก่อนที่ยังเตยขึ้นไปไหม เออเอาขอโทษพี่น้อง
คือว่าดีแต่ เจ็ดเจ็ดเบย ใจน้องเป็นวังเวงจิตใจน้องเป็นวังเวงพอได้ยินเสียงเพลงของไวยพจน์ทุกคนน้ำตาไหลหยดทุกคนน้ำตาไหลหยดได้ยินไวยพจน์ร้องสาละวันโอโอแสนแสบจริงๆรุ่งเพชรแหลมสิงลองวาสนา ทุกคนต้องหลั่งน้ำตาทุกคนต้องหลั่งน้ำตาโอวาสนานอนดิ้นนอนแดโอวาสนานอนดิ้นนอนแด แน่แน่ละพี่ชายเอ้ยพ่อตะเหลียวเห็นหน้าข่าวมาคือจังกระดาษพ่ออยากวาดดูไว้เอาไปให้อีแม่แยงดอแดดอแดดองแดงดอแดดอแดดองแดงเสียให้นางแตงจักคือที่ตาตีนสีนมือแตงเอาไปใช้สอนกินบ่เป็นสาวนางลำน้องกะสิปอนละคันจะนอนบ่ละสาวนางลำน้องกะสิกอมหอมหอมน้องกะสิกลมดมอาอยู่ยังคืนสั้นดอกว่านาพี่ชายนาห้างตาเจ้าสักเทเนยเมื่อเป็นเคยทั้งหนองเรือบอกก็ลือบ่พอใจเจ้าก็ลือบ่พอขันใจอายขันใจอาย